ผมก็เชื่อเหมือนกันว่า หลวงพี่เขื่อนเองท่านก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบวชเข้ามาเพื่อทำร้ายพระพุทธศาสนา อยากให้ชาวเน็ตทุกคนรอฟังธรรมะหลวงพี่เขื่อนแล้วก็เป็นกำลังใจร่วมกันอนุโมทนาให้ท่านดีกว่านะครับดีกว่าการจะมาวิพากษ์วิจารณ์ไปในเชิงลบกันนะครับในหน้าที่ของ การพิจารณาการบวชทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าที่ของเรา มันเป็นหน้าที่ขององค์พระอุปัชฌาย์เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ที่นั่งอยู่ในหัตถบาทที่ท่านจะพิจารณากันในหมู่สงฆ์ว่าจะยอมรับบุคคลคนนี้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาไหมคณะสงฆ์ยอมรับเขาแล้วนี่นั่นก็แปลว่าหลวงพี่เขื่อนได้เข้าอยู่ในคณะสงฆ์แล้วนั่นเองนะครับ กรณีของคุณเขื่อนกับกรณีของผมเนี่ยคือจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่า ผมเนี่ยมาจากการเป็นนางงามแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ข้ามผ่านจุดนั้นมาได้เพราะว่าผ่านการพิจารณามาจากคณะสงฆ์แล้วองค์พระอุปัชฌาย์แล้วและที่สำคัญเนี่ยทางสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติก็ทำการตรวจสอบแล้วนั่นเองครับทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องด้วยพระพุทธศาสนาและในการบวชของผมนั้นเนี่ยก็คือ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าถ้ากรณีของคุณเขื่อนเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ
ครับ
ลักษณะของบันดอนเนี่ยก็จะมีข้อมูลชัดเจนอยู่แล้วนะครับในทางคัมภีร์ในทางพระพุทธศาสนา
ครับผม
2 ประเภทก็คือที่ไม่สามารถบวชได้ก็คือ1มีการแปลงเพศแล้วซึ่งผมตอนที่ผมบวชผมก็ยังไม่แปลง
ครับ
คุณเขื่อนก็ไม่ได้แปลงเพศเหมือนกันนะครับส่วนประเภทที่2ก็คือใน ประเภทที่กำเนิดมาแต่อวัยวะเพศเครื่องเพศ ไม่สามารถบ่งชี้เพศได้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายตอนนี้คุณเขื่อนบวชได้กี่วันแล้วนะครับ
ประมาณ
น่าจะ 2-3 วันไหมครับหลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับน่าจะประมาณ3วันก็เราก็ดูกันต่อไปในระยะยาวเราไม่รู้ว่าคุณเขื่อนจะบวช15วัน1เดือนหรือยังไม่มีกำหนดสึกซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมว่า
ใช่ 3 วัน ครับใช่
ถ้าท่านเอื้อ ตอนนี้ต้องเรียกว่าพระนะครับหลวงพี่เขื่อนผมขออนุญาตเรียกว่าหลวงพี่เขื่อน
หลวงพี่เขื่อนใช่
ครับท่านก็คงจะใช้อุปนิสัยเดิม mindset เดิมที่เคยอยู่เป็นฆราวาสที่เป็นเชิงบวกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีการเบียดเบียนคนอื่นมาใช้ในการบวชผมว่าจะยิ่งดีใหญ่เลยแล้วคุณเขื่อนก็จะเจริญในสมณธรรมเป็นอย่างมากการบำเพ็ญเพียรภาวนาต่างๆเนี่ยก็จะเอื้อประโยชน์ไปในทางบวกมากเรียกว่าเป็นพระทั้งกายทั้งใจได้เลยครับ การวางตัวของสาวประเภท 2
ใช่ ที่จะบวช
ที่จะบวช ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทบทวนดีๆ นอกจากใช้ความพึงพอใจของตัวเราเองแล้วเนี่ยเราจะต้องถือเอากฎระเบียบเป็นส่วนใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนาการบวชเนี่ยก็จะต้องถือเอาพระธรรมพระวินัย ศีลนั่นเองแหละครับผมว่าการเป็นพระเนี่ยจะต้องรักษาศีลกี่ข้อเราจะทำได้ไหม ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ในอีกสังคมหนึ่งเราก็ต้องยอมรับกฎระเบียบกฎเกณฑ์ของสังคมนั้นๆให้ได้ เพื่อที่จะไม่ได้เข้าไปเพื่อเป็นการสร้างปัญหาให้สังคมนั้นๆ โดยสังคมของสงฆ์สังคมของพระภิกษุนักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยผมว่าเป็นสังคมที่ดีมากๆเลย แล้วก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลแม้กระทั่งพัฒนาตัวเอง หรือทางพุทธศาสนาเรียกว่าประโยชน์ตนเอง และก็ประโยชน์คนอื่น พี่ๆชาวเน็ตนะครับที่ใช้คำแทนอ้างตัวเองว่าเป็นชาวเน็ตเนี่ยจริงแล้วผมว่าสังคมเราเนี่ยเราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ผมว่าดีด้วยซ้ำครับที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทำให้เราได้รู้ว่าบุคคลจำนวนมากให้ความสนใจกับพระพุทธศาสนา สิ่งสำคัญมากๆเลยครับ ผมว่าเราไม่ใช่มาวิจารณ์กันเพื่อให้เกิดความแตกแยกแต่ความสามัคคี ผมก็เชื่อเหมือนกันว่า หลวงพี่เขื่อนเองท่านก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบวชเข้ามาเพื่อทำร้ายพระพุทธศาสนา ผมว่าดีมากถ้าหลวงพี่เขื่อนท่านบรรลุธรรมแล้วก็ ท่านสามารถที่ช่วยเหลือโปรดญาติโยม สอนธรรมะเทศธรรมะเนี่ยผมอยากจะรอฟังธรรมะของท่านด้วยนะครับ อยากให้ชาวเน็ตทุกคนรอฟังธรรมะหลวงพี่เขื่อนแล้วก็เป็นกำลังใจร่วมกันอนุโมทนาให้ท่านดีกว่านะครับ ดีกว่าการจะมาวิพากษ์วิจารณ์ไปในเชิงลบกันนะครับ ในหน้าที่ของ การพิจารณาการบวชทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าที่ของเรา มันเป็นหน้าที่ขององค์พระอุปัชฌาย์เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ที่นั่งอยู่ในหัตถบาท เป็นหน้าที่ของพระกรรมวาจาจารย์ พระอนุศาสนาจารย์ ที่ท่านจะพิจารณากันในหมู่สงฆ์ว่าจะยอมรับบุคคลคนนี้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาไหม เขาไม่มีความผิดใด ๆ ที่ต้องห้าม เมื่อไม่มีความผิดใด ๆ ต้องห้าม คณะสงฆ์ยอมรับเขาแล้ว นี่นั่นก็แปลว่าหลวงพี่เขื่อนได้เข้าอยู่ในคณะสงฆ์แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนว่าหลังจากนี้ท่านจะทำผิดพลาดแต่ประการใดคณะสงฆ์หรือผู้ที่มีส่วนในการดูแลในส่วนของพุทธศาสนาก็จะทำการตรวจสอบตรวจทานแก้ไขกันไปตามลำดับนั่นเองนะครับฝากงานหน่อยขายของหน่อยนะครับสึกแล้วต้องเลี้ยงชีพนะครับ ก็ตอนนี้มีสัมมาอาชีพผลิตน้ำดื่มนะครับ ผลิตน้ำดื่มน้ำแร่ขายแบรนด์สมิลาที่ภาคใต้ที่สงขลานะครับ แล้วก็มีผลิตชาซึ่งเป็นชาบำรุงปอด หลายๆท่านเนี่ยก็จะติดโควิด แล้วก็ปอดมีปัญหา แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะครับ ก็ผลงานรายการรูทเตลูนะครับ พาเที่ยวอินเดีย 4 สังเวชนียสถานนะครับ ก็ 10 EP ตอนนี้ดำเนินไปแล้วกับช่อง M ไทยเข้าไปดูใน YouTube ของ M ไทยนะครับ แล้วก็ช่องของผมเอง แอมแจ๊สสรวีนะครับ